สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มาผ่ารอกเบสนะครับรอกเบสทรงหยดน้ำนะครับ ทรงจิกกิ้งนะครับ ก็จะเป็นรอก อ่าค่าย Abu garcai นะครับนี่นะครับ แล้วก็รุ่น Salty Max Plus นะครับ L นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับอ่าหมุนซ้ายราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ตกปลาทะเลนะครับ ก็จะหารอก อ่ารอกจิกรอกงานทะเลมาผ่าเล่นนะครับ แล้วก็ สเปคข้างกล่องนะครับอ่าตัวนี้บอลแบริ่งก็จะเป็น สาม ตลับนะครับอ่าลูกปืนแบริ่ง สาม ตลับรอบ หกจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ หมุนหนึ่งรอบเก็บสายได้ เจ็ดสิบสอง เซนนะครับกำลังเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลกรัมนะครับอ่าน้ำหนัก สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับ และก็ตรงนี้เป็นสายนะครับ สาย สิบสี่ ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หลา หรือหรือสาย สามสิบ นะครับ จุดสามสิบ มิลนะครับ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือ พี อี สอง ได้ สองร้อย เมตรพอดีนะครับอ่ะนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า พี อี สอง สองร้อย เมตรนี่ก็สามารถเอาไป jigging สบายนะครับ ในแถวๆ อ่าอ่าวไทยเรานะครับอ่ะเปิดกล่องมาก็จะเป็นเจอกับ คู่มือนะครับ คู่มือ อันนี้เป็นไดอะแกรมนะครับ อันคู่มือนี่ให้มาเป็นเล่มเลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นใบประกันนะครับ ใบรับประกันนะครับ อ่านะครับ รับประกันของบริษัท Pure Fishing นะครับ บริษัทนำเข้านะครับ Pure Fishing แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตัวรอกนะครับ ก็มีแต่ตัวรอกนะครับอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรให้มาเพิ่มเติมนะครับครับ ตัวรอกก็จะเป็น อ่าทรงหยดน้ำนะครับเนี่ยครับ เป็นทรงหยดน้ำสีดำเงานะครับแขนก็จะเป็นแขนจิกมาให้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นแขนจิกเป็น knob โฟมนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ก็ทำสี spool นะครับ สีออกน้ำเงินฟ้านะครับนี่นะครับ knob ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ตัวรอกก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับรอกเบสทั่วไปนะครับ อาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่น้ำหนักนี่น้ำหนักนี่เบานะครับ เบาถือทั้งวันได้สบายนะครับ ผมจะบอกว่า ลูกปืนสามตลับ แต่ทีนี้ว่ามันหมุนลื่นนิ่มเบามือแบบประหลาดใจมากเลยนะครับ เนี่ยครับหมุนลื่นนิ่มแบบเบามากๆเลยครับ คือผมงงมากเลยครับว่า ลูกปืนสามตลับ แต่ทำไมมันหมุนหมุนลื่นหมุนนิ่มขนาดนี้นะครับรอกรุ่นนี้นะครับ Star Drag นะครับไม่มีคลิกเสียงนะครับอ่า Star Drag ไม่มีคลิกเสียง แล้วก็ปุ่มปรับคอนะครับ ก็ไม่มีคลิกเสียงนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ปุ่มปรับหน่วงนะครับ ปุ่มปรับหน่วงนี่นะครับ ด้านข้างนะครับ อ่านะครับ รุ่นนี้จะมีปุ่ม เขาจะเรียกว่าเป็นปุ่มที่ช่วยในการปล่อยเหยื่อนะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับงานจิก ซึ่งตรงนี้ ผมมองว่า มันมีความจำเป็นเลยนะครับ ค่อนข้างมีความจำเป็นเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ ถามว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็ถ้าปกติเนี่ย ถ้าเรามันเราไม่เปิดปุ่มปุ่ม on นะครับ ปุ่มเปิดนะครับ เราก็ใช้การตกแบบปกตินะครับเนี่ยครับ จะบอกว่า spool นี่หมุนลื่นมากนะครับนะครับ ระดับรอกจิกนะครับ spool หมุนลื่นนะครับ ลื่นลื่นดีเลยนะครับ นะครับ คือถ้าถ้าใช้งานปกปกติโดยที่ยังไม่ไม่เปิดปุ่มใช้งานนี้นะครับ ก็คือเราตกทั่วไปกดแล้วปล่อยสายนะครับ กดแล้วปล่อยสายอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดปุ่มนี้นะครับ แล้วเรากดอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งกลับนะครับ เนี่ยมันจะเด้งกลับเองนะครับ หมายความว่าถ้าเรา หมุนกรอสายขึ้นมานะครับ แล้วเราจะปล่อยปุ๊บ เราก็แค่กดปุ่มนี้ค้างไปนะครับ แล้วเราจะหยุดตอนไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ปล่อยสายลงไปในแนวดิ่งนะครับ เราจะหยุดตอนไหนก็ได้นะครับ เนี่ย กดแล้วปล่อยนะครับ กดแล้วปล่อยสาย เราจะหยุดตอนไหนก็ได้นะครับ อ่า นะครับ แต่ถ้าเราปิดนะครับ แล้วก็กดปุ๊บ มันจะไม่ดีดกลับนะครับ อ่า เนี่ยครับ ถ้าเปิดปุ๊บ กดแล้วปล่อยปุ๊บ อ่า นะครับ กดแล้วปล่อยปุ๊บ คือจะทำหน้าที่ ตรงนี้จะทำหน้าที่ สองหน้าที่ก็คือว่า ปล่อยสาย กับ ดีดกลับ โดยที่เราไม่ต้องไปหมุนแขนนะครับ เพื่อดีดกลับนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า นะครับ นี่ครับ หลักการทำงานนั้นแตกต่างกันอย่างนี้เองนะครับ ซึ่งเพิ่มความสะดวกนะครับ ในการ ในการปล่อยสายนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับงาน jigging นะครับ นี่นะครับ ส่วน body นะครับต่างๆเนี่ย น่าจะทำด้วยพวกกาไฟนะครับ body น่าจะทำด้วยกาไฟนะครับ เพราะว่า body มันเป็น body และฝาข้างต่างเป็นพลาสติกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเริ่มต้นด้วยการถอดอ่าด้าน พวก ฝั่ง ฝาหน่วงฝั่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าถอดนะครับก็คือต้องคลายน็อตตรงนี้ออกมานะครับ คลายแกนนะครับนะครับ คลายปุ๊บ มันก็จะถอดตรงนี้ได้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ฝาปรับหน่วงนะครับผมเป็นบูททองเหลืองนะครับอ่าเป็นบูททองเหลืองนะครับ เป็นบูททองเหลือง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะอัพเป็นลูกปืนได้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นบูททองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าอยากอัพเดี๋ยวผมวัดไว้ให้นะครับ วงในจะอยู่ที่สามมิลนะครับ แล้วก็ วงนอกอยู่ที่ สิบมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สี่มิลนะครับผม นะครับสำหรับใครที่อยากจะอัพนะครับ ลูกปืนนะครับ spool ฝั่งนี้มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับอ่าเจอแล้วนะครับหนึ่งตลับ ตลับแรกนะครับ ลูกปืนนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้นะครับ เผื่อใครอยากเปลี่ยนเป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ อ่านะครับ อันนี้ลูกปืนนะครับผม ปืนสแตนเลสนะครับสแตนเลสสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น spool นะครับอ่า spool เจาะรูนะครับอลูมิเนียมนะครับ anodize เป็นสี สีน้ำเงินนะครับ งาน spool เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ก็ตรงนี้เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับอ่าสแตนเลสเลยนะครับ งานดีเลยนะครับ ลูกปืนเขานะครับ นะครับ ครับ ลูกปืนก็ วงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบมิลนะครับ แล้วก็ ความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ ครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับเนี่ยครับ อันนี้มีรหัสอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ เอ อาร์ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ในฝั่งของแขนหมุนนะครับ เดี๋ยวไปถอดกันนะครับ อ่านะครับ ก็น็อตเป็นอลูอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม แขน jig นะครับ นี่สวยงามนะครับทำออกมาได้สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูแขนกันก่อนนะครับ ข้างในมีลูกปืนหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ เพราะมัน บอลมันแค่สามแบริ่งแบริ่งนะครับ แขนก็ความยาวของแขนนะครับ จะอยู่ที่ ความยาวของแขนอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ามิลนะครับ แขนนะครับ เจ็ดสิบห้ามิลแล้วก็ อ่านะครับ ก็ knob นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ข้างในก็จะมีน็อตยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ อ่ะนะครับ ก็ มีใน knob นะครับ ก็มีบูทนะครับ บูทสองตัวนะครับเนี่ยครับ บุชนะครับ เดี๋ยววัดให้นะครับ เผื่อนะนะไปอยากจะอัพเป็นลูกปืนกันนะครับ ก็วงในอยู่ที่ห้านะครับ วงนอกอยู่ที่แปดนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ ส่วนแกนของ knob นะครับ เป็นแกนสแตนเลสนะครับ อยู่ที่ สี่จุดแปด มิลนะครับ สี่จุดแปด มิลนะครับ อ่ะนะครับ ก็เป็นแกนสแตนเลสนะครับ หนาดีนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผม นี่เป็น Star Drag นะครับ Star Drag ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ Star Drag เนี่ยมีร่องคลิกเสียงด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นใส่คลิกเสียงได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ก็ข้างในเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเพลาขับนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เจอลูกปืนอยู่สองตลับแล้วนะครับ ก็อีกตลับหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็น อ่า ตัว เขาเรียกอะไรอะ ลูกปืนกันตีกลับนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับคอนนะครับ นี่ครับปุ่มปรับคอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพุทนะครับ เป็นพุทนะครับ เป็นบุชอัพลูกปืนได้ไหมฮันแน่ ไม่รู้อัพได้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่า น่าจะอัพได้นะครับ เดี๋ยวผมวัดไปดูนะครับ วงในอยู่ที่ อ่าสามมิลนะครับ สามมิล วงนอกอยู่ที่วงนอกอยู่ที่แปด คิดว่าน่าจะแปดมิลนะครับ วงนอกนะครับ อ่ะแปดมิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ด้านหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ เดี๋ยวไปถอด body กันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ body นะครับผมก็ อ่าเนี่ยเป็นกาไฟนะครับ แล้วก็ น้ำหนักน่าจะเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับ นี้ก็จะเป็นนะครับลูกปืนนะครับลูกปืนนะครับ ในฝารอกฝั่งนี้นะครับหนึ่งตลับนะครับ ก็เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับสแตนเลส วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ แล้วก็ ความหนาอยู่ที่ สี่มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับ ก็ลูกปืนกันตีกลับก็เป็นแบบธรรมดานะครับ มีเม็ดอยู่ข้างในหกเม็ดนะครับ มาดูชุดนะครับ ภายในของเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับ อ่านะครับ ก็จะมีเฟืองต่างๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเฟืองนะครับผมเฟือง ความกว้างวงวงนอกนะครับอยู่ที่สามสิบสามมิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ ก็เฟืองก็ทำออกมาได้ค่อนข้าง เรียบร้อยนะครับงานดีนะครับอ่านะครับแล้วก็ใต้เฟืองก็จะมีแผ่นผ้าเบรกแบบแห้งประเก็นนะครับหนึ่งแผ่นนะครับ อ่าเนี่ยครับในชุดห้องเบรกก็จะเป็น แผ่นประเก็นนะครับแผ่นเบรกนะครับ ก็ชุบจระบีมาเลยนะครับจากโรงงานนะครับชุดโจ๊กก็เป็นพลาสติกนะครับก็เฟืองปีเนียนก็ทำได้เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้เจอลูกปืนอยู่ที่สองตลับนะครับ สามตลับแล้วนะครับนอกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ไม่มีลูกปืนรับเฟืองพีเนียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูใต้นี้นะครับใต้ใต้เพลาขับว่ามีไหมนะครับ อ่านะครับก็ใต้นี้ก็จะเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับอ่าใต้นี้ก็จะเป็นบุชทองเหลืองนะครับใต้เพลาขับนะครับจุดนี้นะครับก็ใต้เพลาขับจะเป็นบุชทองเหลืองนะครับ วงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่เก้ามิลนะครับ และก็ความหนา อยู่ที่สามมิลนะครับอ่านะครับตรงนี้ก็อัพได้นะครับหนึ่งจุด กด free spool ก็จะเป็นโลหะหมดเลยนะครับข้างในนะครับตรงนี้นะครับเฟืองเกียร์สายอ่าเขาควายเป็นโลหะนะครับเขาควายเป็นโลหะนะครับก็ตัวหนอนก็จะเป็นโลหะนะครับเฟืองเกียร์สายเป็นโลหะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Abu garcai salty max Plus L นะครับ ก็มีลูกปืนอยู่ทั้งหมดนะครับสามตลับก็คือ อ่า ใน spool นะครับหนึ่งตลับนะครับ แล้วก็ ตรงฝารอบฝั่งนี้นะครับก็จะมีแค่สองตลับนะครับก็เป็นลูกปืนกันตีกลับกับลูกปืนสแตนเลสนะครับก็สรุปว่า รุ่นนี้นะครับก็จะอัพลูกปืนได้นะครับตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับใน ชุดลูกปืนตรงฝาปรับหน่วงนะครับ และก็ มีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับใต้เพลาขับนะครับ และก็ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ และก็ใน knob นะครับ ลูกปืนใน knob ก็ได้อีกสองตลับนะครับอ่านะครับก็ใครถ้าใครอยากอัพก็จัดไปครับผมวัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้ว่า ผมเข้าใจว่าที่เขาไม่อยากจะใส่ลูกปืนมาเยอะเพราะว่า เวลาเรา service หรือล้างเนี่ยเราไม่ต้อง ไม่ต้องดูแลรักษามากครับก็คือ เขาตั้งใจมาว่าถ้าเกิดว่าใช้งานน้ำเค็มเนี่ยเขาเซตมาทุกอย่างเนี่ยให้มันลื่นนะครับแล้วก็ให้เราดูแลรักษาได้ง่ายนะครับคือชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ ใช้ถามว่าใช้ไปก่อนได้ไหมครับใช้ได้ครับเพราะว่าลูกปืนที่เขาให้มาเนี่ย สามตลับเนี่ยเป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับของทางอาบูเลยนะครับ นะครับก็ถามว่ารอกรุ่นนี้นะครับเอาไปตกอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไปตกงาน light jig นะครับอ่า light jig light jig ปลาขนาดกลางลงมานะครับได้นะครับสบายๆนะครับเบรกห้ากิโลนะครับหรือว่าใครอยากจะโมเบรกเพิ่มก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม ก็ โอเคนะครับถ้าคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ